ค่ะคุณผู้ชมรู้อย่างนี้แล้วนะคะ ก็อย่ามองข้ามพฤติกรรมเหล่านี้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดสะสมไปเรื่อยๆเนี่ยนะคะเขาก็จะกลายเป็นน้องหมาที่ก้าวร้าวแล้วก็ไม่น่ารักนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเห็นแบบนี้เนี่ยเราก็ควรจะฝึกเขาค่ะ ถ้าฝึกตั้งแต่เด็กๆเนี่ยก็จะยิ่งดีค่ะ เพราะว่าเขาจะสอนง่ายกว่าโตแล้วนะคะ ก็อย่าลืมฝึกตั้งแต่วันนี้ เป็นหยีไม่ก้าวร้าวค่ะ แบบเป็นหลีขี้ฉา อันนี้ไม่รู้จะแก้ยังไงเหมือนกันนิสัยขี้ฉาเนี่ย หรือมันเลียนแบบแม่มัน เอ๊ะยังไง
Når alting sejler, så er det flot at have et sejl. Når alting fejler, så er det godt at have en fejl. Når alting stejler, så er det bedst at have en hest.
ช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมก็เรียกได้ว่าเป็นฤดูฝนนะคะ แล้วก็หลาย ๆ ท่านเนี่ยก็ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ ยังไงรายการของเราเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และพูดถึงหน้าฝนแบบนี้นะคะ ก็อาจจะทำให้เราเนี่ยป่วยไม่สบายได้เนี่ยนะคะ น้องหมาของเราเนี่ยก็ไม่สบายได้เช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าโรคต่างๆเนี่ยก็จะมากับน้ำใช่ไหมคะไม่ว่าจะมาจากน้ำท่วมหรือมาจากเม็ดฝนก็ดีนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยลูกโป่งมีคุณหมอนะคะ มาให้คำแนะนำในการดูแลน้องหมาของเราค่ะ
สำหรับเหตุการณ์น้ำท่วมนะคะก็คืออยากจะประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะว่าในพื้นที่ที่เขาประกาศแล้วเนี่ยว่าเป็นพื้นที่ที่น้ำจะท่วมแน่ๆหรือว่าให้อพยพเนี่ยก็คือควรจะย้ายเลยอาจจะไปฝากบ้านเพื่อนโรงพยาบาลหรือว่าคลินิกที่เราเชื่อถือได้ว่าน้ำจะไม่ท่วมแล้วก็ไม่ได้รับผลกระทบนะคะอันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยก็คืออ่าการเตรียมตัวเนี่ยก็คืออาจจะต้องเขียนชื่อ เขียนเบอร์โทรศัพท์ของเจ้าของที่อยู่ของเจ้าของเนี่ย ติดไว้ที่ปลอกคอนะคะเผื่อว่ามีการพลัดหลงจริงๆอะไรเงี้ยจะได้หากันเจอนะคะแล้วก็อันที่สามเนี่ยจะไม่แนะนำให้ล่ามเนื่องจากว่าเวลาล่ามหรือว่ากักขังไว้เนี่ยเวลาน้ำมาถึงจริงๆแล้วเนี่ยสุนัขกับแมวจะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย เพราะว่าบางทีเนี่ยเขาอาจจะว่ายน้ำได้ระยะเวลาสั้นๆเพื่อไปเกาะ สิ่งของได้ค่ะสำหรับเรื่องโรคที่มากับ ฤดูฝนหรือว่าน้ำท่วมเนี่ยนะคะก็คือที่เด่นชัดมากที่สุดก็คือเรื่องของทางเดินหายใจ อาอาจจะป้องกันได้โดยแบบพยายามให้เขาอยู่ในที่อุ่นๆเวลาเปียกน้ำหรืออะไรเงี้ยค่ะก็คืออาบน้ำเช็ดตัวให้แห้งนะคะแล้วก็ พักผ่อนให้เพียงพอ ก็จะป้องกันได้แล้วก็อันดับต่อมาเนี่ยก็คือเป็นลักษณะของแมลงหรือว่าสัตว์มีพิษที่มากับน้ำแล้วก็โรคอื่นๆเนี่ยก็คือยกตัวอย่างเช่นอาจจะเจอลักษณะของผิวหนังอักเสบที่เกิดจากความชื้นนะคะยกตัวอย่างเช่นเชื้อราเชื้อยีสต์หรือว่าเชื้อแบคทีเรียนะคะแล้วก็โรคฉี่หนูในกรณีที่สุนัขหรือว่าแมวเนี่ยเลียกินน้ำที่มีฉี่ของหนูมาด้วยหรือว่ามีบาดแผลภายนอกก็จะติดได้ค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะลูกโป่งก็อยู่ที่สยามทาวเวอร์นะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่เราสามารถเห็นวิวนะคะ รอบทิศทางเลยนะคะ ก็ โอ้ยสวยมากๆเลยค่ะ ถ้าไม่ขึ้นมาบนนี้เนี่ยก็ไม่เห็นว่า ในกรุงเทพของเราเนี่ยก็มีอะไรที่สวยงามแบบนี้นะคะ เห็นของเล่นตั้งหลายอย่างดูสิคะคุณผู้ชม
It's a celebration. Celebrate good times, come on.
ที่นี่ทำให้นึกถึงไอ้นี่เลยอะ Neverland ของไมเคิลแจ็กสันนะคะคุณผู้ชมค่ะ <laughs> ทำให้ลูกโป่งนึกถึงแบบ Neverland ของไมเคิลแจ็กสันนะคะ ก็อารมณ์ประมาณนี้นะคะ เป็นอาณาจักรของเล่น
And your laughter too. We're gonna celebrate your party with you. Come on now.
ค่ะคุณผู้ชมสัปดาห์นี้นะคะเราก็หมดเวลาลงไปอีกแล้วนะคะ ก็เป็นสัปดาห์ที่ถือว่าสนุกมากๆเลยเพราะว่าลูกโป่งแล้วก็เด็กๆเนี่ยได้เล่นของเล่นมากมาย แล้วก็หวังว่าจะถูกใจคุณผู้ชมนะคะ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ สยามพาร์คซิตี้สวนสยามทะเลกรุงเทพนะคะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่การถ่ายทำนะคะ แล้วก็ชุดลูกโป่งนะคะ สลัดแล้วก็ชุดเด็กๆจากคอมโมจิค่ะ ยังไงเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายลูกบ๊ายบายดูวิวแล้วดูวิวดูวิว โอ้ยสวยมากเลย นู่นค่ะ ของเล่นที่เราจะไปเล่นชิ้นต่อไปอยู่ตรงนู้นนะคะคุณผู้ชมค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราจะเดินไปอะค่ะ ตรงนู้นนะคะ ตายค่ะไกลเกิน
น้ำท่วมถึงไหนแล้วพี่
น้ำน้ำน้ำท่วมแล้วค่ะตอนนี้คุณผู้ชมค่ะ ในขณะที่เรากำลังอัดทำรายการกันอยู่ทีมงานของเราได้ประสบภัยแล้วนะคะ